สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาลองทำเมนูแรกกันนะครับเมื่อวานซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันมา สำหรับตะแกรงนะครับอย่าลืม ที่บอกไปนะครับตรงนี้มันจะมีซีลยางอยู่4ตัว อย่าลืมนะเพื่อนๆเอาออกก่อนนะครับก่อนทำอาหารไม่งั้นเดี๋ยวมันจะละลายนะครับ นี้ใส่ตะแกรง อันนี้ผม เสียบปลั๊กแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้เอาตัวหม้อนี้เข้าไปนะครับ เครื่องมันก็จะไม่ทำงานนะครับมันจะตัดไฟให้ออโต้เลยอันนี้ก็เป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับไฟก็จะติดขึ้นมานะครับมันมีเซ็นเซอร์อยู่ ตรงนี้จะเป็นจอแสดงผลนะครับข้างบนจะเป็นเมนูมันจะขึ้นปุ่ม power มาให้นะครับ พอกดเข้าไปนะครับด้านซ้ายนะเพื่อนๆสำหรับเราปรับอุณหภูมิเองนะครับก็มีปุ่มเพิ่มแล้วก็ปุ่มลดอุณหภูมิด้านขวานะครับก็เป็นเรื่องของการตั้งเวลานะครับเพิ่มเวลาลดเวลา แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับมันจะมีเมนูอัตโนมัติอยู่ทั้งหมด8เมนูนะครับ อันแรกจะเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับอันที่2เป็นเนื้อสัตว์เป็นหมูหรือว่าเป็นเนื้อนะครับเป็นกุ้งแล้วก็เค้กหรือเบเกอรี่ตัวนี้เป็นพิซซ่านะครับปลานะครับแล้วก็เป็นสเต็กสุดท้ายก็จะเป็นเนื้อไก่นะครับอันนี้เป็นเมนูออโต้นะครับสามารถกดเลือกเมนูได้เลย วันนี้จะมาทำเป็นกุ้งอบเกลือนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนครับ เตรียมกุ้งครับเพื่อนๆอันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับแล้วก็ดึงหนวดมันออกนะครับพร้อมเปลือกนะครับไม่ได้แกะเปลือกแล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับใส่แค่เกลืออย่างเดียว ไม่ต้องใส่เยอะครับเดี๋ยวเค็มกุ้งอบเกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ง่ายๆเลยครับ ไม่ปรุงรสเยอะก็ ใส่ หม้อทอดของเราได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับกุ้งตัวก็ขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ตัวเล็กมากก็ประมาณเกือบ20ตัวเพื่อนๆก็เต็มพอดีเลยครับ ใส่เสร็จก็มากดปุ่มเปิดนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเมนูครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับปุ่มนี้เป็นตัวเลือก พอเรากดเลือกนะครับมันก็จะกระพริบไปตรงที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้มาอยู่ที่ตัว กุ้งแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นเมนู Start Stop นะครับก็กด Start เลย